250 ยังนั่งอยู่ในสภาอยู่ บทเฉพาะกาลในส่วนของสวอำนาจหน้าที่ของสวไม่ว่าจะเป็นการเลือกนายก การเข้ามาโหวตร่วมกับสสในเรื่องของพรบปฏิรูปประเทศเนี่ยพวกนี้ต้องเอาออกไปให้หมด ภายในสมัยประชุมนี้ และหลังจากนั้นเราก็ต้องดำเนินต่อไปโดยการตั้งสสร อีก2จุดยืนนะครับของคณะประชาชนปลดแอกที่จะมาพูดตรงนี้นอกจาก3ข้อเรียกร้องแล้ว คือ1ครับไม่เอาการรัฐประหาร จะไม่มีการรัฐประหารซ้อนต่อให้เราจะไม่อยากเจอพลเอกประยุทธ์อีกแล้ว ไม่อยากเห็นเขาเป็นนายกแล้ว เราก็ต้องเอาเขาออกไปด้วยวิธีทางประชาธิปไตย ไม่ใช่การรัฐประหารยึดอำนาจเหมือนที่เขาเคยทำมา2นะครับ จุดยืนที่2ที่เราบอกว่าไม่เอาคือไม่เอารัฐบาลแห่งชาติ รัฐบาลแห่งชาติผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าหากพรรคการเมืองไหนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ไปเข้าร่วมรัฐบาลแห่งชาติผมบอกเลยว่าพรรคนั้นหมดอนาคตแน่นอนครับ รัฐบาลแห่งชาติ
กดเดินเดินไปอย่างเงี้ยอย่าไปบังกล้อง
อันนี้คือพี่กดแล้วใช่ไหม
กดแล้ว
อ่ะ ถ่ายแล้วเนี่ย
ไปสู้ลุงตู่ไล่ลุงตู่
ทุกท่านเห็นด้วยกับดิฉันไหมคะว่าไฟทุกดวงในกทมมาจากภาษีประชาชน ไฟมาจากภาษีประชาชน
สาธารณูปโภคเป็นของประชาชน
กทมคะกทมคะ
ยัง
ทำไม ไม่เปิดไฟตกแต่งให้ประชาชน
ถอยเดิน เดินไป
ปิดไว้ทำไม
ทุกคนช่วยกดดันเลยครับ
กทมจะปิดไว้ทำไมคะหรือต้องรอใครมาก่อนถึงจะเปิด เปิดให้ประชาชนเดี๋ยวนี้เพราะประชาชนเป็นผู้เสียภาษี
เขาตอนแรกเขาก็พยายามไปจับโปเกมอนกระทิงแดง เขาจับอยู่หลายปีแต่ก็จับไม่ติดสักที ก็คือเคลี้ยงไปเฮ้ยกระทิงแดงฉันขอจับนายเคลี้ยงโปเกมอนไป จับไม่ติดครับเพราะว่าอะไรกระทิงแดงมันตัวใหญ่แรงเยอะมันก็เด้งโปเกมอนออกมา แล้วกระทิงแดงมันก็เป็นกระทิงแดงบอสไง มันก็จับไม่ได้ ก็จับไม่ได้ ก็เลย เอา จับไม่ได้ ดูตัวอื่นสัตว์ตัวอื่นเฮ้ย ยีราฟไม่ได้ยีราฟสูงไปนกเดี๋ยวมันบินไป ก็เลยเจอเพนกวิน ก็เลยจับเพนกวิน แต่ขอโทษทีฮะ จับเพนกวินหนึ่งตัววันนี้เพนกวินอีก10,000ตัวมันออกมา
มันไม่ไปอยู่แล้ว
Up story ไม่ไปกูไม่ว่าแต่กูปัดขวา Tinder แล้วมันไม่ไป
คือ มันขึ้นว่ามีคนไลค์ก็กดไม่ได้
เอ อ
จะ match ในม็อบไม่ได้ละ
ฝากถึงนะคะโอกาสสุดท้ายของคุณนะคะผู้ให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือทั้งหลายถ้าวันนี้กูไม่
ค่ะ
match เป็น Tinder กูเอามึงแน่
ให้มันรู้ไปว่า
ให้มันรู้ไป
ใครเป็นเจ้าของประเทศ ใครเป็นเจ้าของประเทศนี้ขอเสียงหน่อย เอ๊ะทำไมดูเหนื่อยดูเหนื่อย
ดูเหนื่อย
หรือวันนี้ตรึงใจกับ comedy ตะกี้อยู่
สิ่งหนึ่งที่มามากมายพอๆกับพี่น้องประชาชนนะคะ
คืออะไร
ก็คือคุณพี่ตำรวจ